ใส่เห็ดบด
มื้อนี้แกงหยังเกาะ
แกงผักหวาน
ใส่หยัง
ใส่เห็ดบด
อันนี้หยังอันนี้
ใส่ปลาย่าง
ผักหวานเอามา
หวาน
ผักหวานเอามาจากใด
ซื้อมา
<laughs> เท่าใดเนี่ยเท่าใดเนี่ย
ตลาด ห้าสิบบาท
<laughs>
เห็ดก็ห้าสิบบาท
นี่ผักหวานห้าสิบบาท แกงเบิด อันนี้เห็ด
เห็ดห้าสิบบาทแกงน้อยเดียวไม่ได้เอาเบิด
เห็ดห้าสิบบาท บ่ได้เอาเบิด แกงน้อยเดียว อันนี้ผักหวาน อืม อันนี้เห็ด
อันนี้หอมกำลังอีปุ๊
แกงผักหวาน <laughs> แกงผักหวานใส่กับเห็ด
แกงผักหวาน
อันนี้น้ำแกง ใส
ปลาย่าง
่ ใส่ใบยางไปแล้ว แกะใบยางใส่ไปแล้ว แค่ตั้งน้ำเปล่าๆแล้วก็เอาเครื่องแกงใส่ไป เสร็จแล้วก็แกะใบยางใส่ไป เครื่องแกงก็อยากกินเผ็ดแค่ใดก็ใส่ตามสบาย อยากเผ็ดหลายก็ใส่เยอะ อยากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ที่สำคัญ เคล็ดลับคือ เคล็ดลับคือตั้งแกงต้มไปนานๆว่าติ
ตั้งน้ำแกงนานๆอร่อย
แล้วก็ใส่อย่างอีกก็ ใส่มะขาม
ใส่มะขาม หน่อยนึงแต่ ที่จริงที่เขาแกงกันนี่เขาก็ใส่กัน
แค่นี้กัน เดี๋ยวค่อยใส่ ให้หม้อแกงมันตั้งเดือดดีๆแล้วค่อยใส่ ค่อยใส่เห็ด แล้วก็ใส่ ผักหวานมือเดียวก็เอาออก แกงเดือดดีแล้ว ใส่เห็ดก่อน
เห็ดแล้วก็ใส่ปลาป่นน้ำ แซ่บ นัว
ใส่เห็ดลงไป ปวบป่นที่ตำไว้อยู่ในถุงนั่นแต่
อืมมีไหนตู้เย็น ใส่แบบซอส
เด็ดเป็นแต่แซ่บ
ซิมเบิ่งได้
บัดนี้อีใส่ ปลายางป่น อันนี้ป่นไว้แล้ว จักซ้อนหนึ่ง
อีกเต็มเต็มที่อีก เออ
อืม จักซ้อนหนึ่ง แล้วถ้าบ่มีปลายางใส่หยังล่ะ
หืม
ถ้าบ่มีปลายางอีแกงใส่หยัง
บ่ใส่หยังก็ได้ ใส่แต่เผ็ดนี่ก็ได้
ถ้าบ่มีปลายางก็แสงแกงใส่แต่เห็ดกับผักหวานก็ได้ ผักหวานมาจากป่าใหม่ๆ อร่อยอยู่แล้ว อันนี้ไปซื้อมาจากตลาด
สามร้อย
ยอดอ่อนเดาะเลย แบบนี้ละหวานอร่อย ซิมแล้วมีเผ็ด มีเค็ม มีเปรี้ยวหน่อยๆ ใส่บักขามหน่อยๆ แล้วได้เวลาของความอร่อย แล้วเราก็ใส่ผักหวานลงไป ใส่ผักหวานลงไปเด้อ เป็นตาแซ่บ ยอดอ่อนมากๆ เอาเฮีย โอ้ย ได้กลิ่น หอม นี่นี่นี่ โอ้โห สุดๆครับ อือหือ อร่อยน่าดู
แซ่บ
น้ำยาใหญ่ น้ำยาใหญ่